คุณออจิรภารัตนะครับมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้รุนแรงแค่ไหนยังไงฮะก็ตื่นขึ้นมาก็จะมีเสมหะค่ะเสมหะแล้วก็คัดจมูกก็จะหายดังหายใจฟึดฟดคล้ายๆแมวอะค่ะตื่นจะเป็นตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ปกติชอบชอบทานของเย็นด้วยค่ะพอ,อทานปุ๊บก,ก็จะมีเสมหะแล้วก็จะแสบคอ แสดงว่าแพ้อากาศเย็นหรือเปล่าฮะด้วยค่ะแพ้อากาศเย็นนะฮะมีเสมหะแล้วทํายังไงฮะเป็นเป็นอยู่นานแค่ไหนก็เกือบสิบปีอะค่ะคือคือหลังๆสังเกตเอ๊ะทำไมเป็นเดี๋ยวสามวันดีสี่วันไขอะไรเงี้ยค่ะคือเวลาเจออากาศเย็นทานของเย็นอยู่ในที่เย็นก็จะเป็นเลยใช่ค่ะก็แสบคออ่าฮะแล้วคอแล้วก็มีน้ำมูกมีน้ำมูกมีน้ำมูกจามมีน้ำมูก แล้วข้อหนักเขาก็ไม่สบายเลยค่ะก็จะมีเหมือนเป็นเป็นหวัดเลยใช่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยค่ะมีไข้ด้วยใช่เห็นบอกว่ามีอาการอีกอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นไข้ทับฤดูใช่ค่ะหมายเผื่ก็เป็นบ่อยรอฮะ,ะเป็นทุกเดือนค่ะที่ระยะสี่สี่ห้าปีมาน,นี้ค่ะเคยไปหาหมอไหมครับตรวจดูไหมว่าร่างกายเราทําไมอ่อนแออย่างนั้นคุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้ใช่แพ้อะไร แพ้อากาศแพ้สิ่งพวกคือ<ช>ปกติเนี่ยถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจใช่ไหมอาจารย์<ช>ครับว่าเอ้คุณแพ้อะไรสารอะไรที่เป็นตัวกระตุน้นทําให้คุณมีอาการแพ้มีไปเช็คไหมฮะเคยเคยเช็คถึงขนาดที่ขึ้น,ข,นขึ้นบันไดอะห์แล้วใจเอ๊ะทำไมใจเราสั่นตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นโรคหัวใจก็ตรวจเช็คหัวใจอะไรก็ปกติคุณหมอก็เลยว่าอากาศเปลี่ยนถ้าถ้าแบบช่วงอากาศเปลี่ยนหรือเจอกลิ่นเจอควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทําให้เราเป็นใช่คือถ้าหลีกเลี่ยงซะก็น้อยลงอะค่ะก็น้อยลงแต่ว่าในชีวิตประจําวันเราอยู่ห้องแอร์ใช่ค่ะนอนก็บางทีก็นอนห้องแอร์ใช่ค่ะทำงานในรถก็ต้องเป็นห้องปรับอากาศจะเลี่ยงยังไงฮะก็ก็คือก็ต้องทานยาค่ะใช้วิธีทานยาใช่ค่ะทานมากี่ปีแล้วกันก็ทุกครั้งที่เป็นนะคะก็คือปกติก่อนที่จะทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ ก็เกือบทุกอาทิตย์อะคะ่ะเป็นเป็นตลอดแล้วแล้วไอ้เจ้าไข้ทับระดูแก้ยังไรฮะก็ทานยาเหมือนกัน,นะคะ่ะก็ต้องทานยาต้องใช้วิธีทานยาเสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกครับว่ามันสามารถที่จะช่วยได้บิมสามารถช่วยได้เดิมนี่คุณคุณหลงแนะนําแรกก็ก็ยังก็ยังไม่ไม่ทานนะคะจนทั้งให้พี่สาวให้พี่สาวทานพี่สาวเป็นอะไรครับพี่สาวเขาเจอก้อนเนื้อระหว่างตับกระปอดนะคะ ระหว่างอะไรนะระหว่างตับกับปอดระหว่างตับกับปอดามกันอ๋อมันอยู่มันอยู่ระหว่างตับกับใช่ใช่ค่ะก็คือเหมือนเป็นเนื้อร้ายค่ะแต่ว่าระยะระยะแรกระยะเริ่มต้นพี่สาวก็ตัดพอตัดทิ้งก็เลยแนะนําตัวเองก็คือไปแนะนํให้พี่สาวทานก่อนอืม แต่เองยังไม่ยังไม่นำมาเพราะก็คืออ๋อแสดงว่ามือศึกษาฝึกพันบิมเพราะว่าพี่สาวตัวเองเป็นเนื้อร้ายใช่ค่ะเสร็จแล้วยังไงฮะพี่สาวบอกดีขึ้นนะอะไรเงี้ยทีนี้ไม่ได้แล้วตัวเองก็แบบพี่สาวทานอาการขนาดนี้เขายังเขายังดีขึ้นเราก็เลยเราก็เลยลองเริ่มลองดูบ้างใช่ค่ะแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าบิมเนี่ยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้ใช่ค่ะแต่คือแอนตี้นะคะยังยังดีกว่าอะไรเงี้ย ทำไมฮะตอนแรกทำไมถึงไม่เชื่ออาจารย์พีเชษไม่น่าเชื่อถือตรงไหนฮะ <c oughs> คือเดิมเนี่ยทำงานบริษัทยามาก่อนนะคะ<อ>ก็เลยเป็นค่อนข้างรู้เยอะอรู้มากาาก็คือยังไม่กลา้าใช่ค่ะยังไม่กล้าทดลอง,งเอาไปให้พี่สาวทดลองซะงเป็นหนูทดลองไปก่อนเ,ออเสร็จแล้ว <c oughs> อะไรเป็นปัจจัยที่ทําให้เชื่อว่าเอาละบิมเราใช้ใช้ได้ผลแน่ๆก็เข้าไปดูคลิปอะค่ะของมิสเตอร์หวงที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อดูเอ๊ะทำไมแบบเราก็ทึ่งอะค่ะก็เลยศึกษามาเรื่อยๆอก็เลยศึกษามาเรื่อยใช่ค่ะลองค้นหาเพิ่มเติมค่ะได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะรับประทานไหมครับไม่ได้คุยอะค่ะไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทําไมบิมถึงสามารถช่วยได้เอาในกรณีพี่สาวก่อนครับคือจริงๆ ความหลากหลายของอาการที่บิมช่วยอยู่เนี่ยมันสร้างความไม่น่าเชื่อถือสําหรับผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนดาบสองคมนะใช่ครับ,รบแต่ถ้า,าเราสามารถอธิบายได้ว่าความหลากหลายของประสิทธิภาพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งแน่ละมรยการทําตรงนั้นมันต้องมีข้อพิสูจนะ์แล้วถ้าเราพิสูจน์ได้เราอธิบายได้ความน่าเชื่อถือมันจะกลับมาอีกที นะครับแต่ก็ยังตเต็มไปด้วยความยากลําบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมียาอะไรที่ไหนทำครอบจัก,กรวาลได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรากังวลตั้งแต่ต้นแล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันในช่วงที่เราทําผลิตภัณฑ์ออกมาสําหรับรักษาข้อเข่านะครับทาไมคนเป็นโรคกระเพาะก็หายทำไมคนเป็นกกหนนวัดก็หายไปด้วยจนกระทั่งเราขันกลับมาสู่สามัญมันอาจจะง่ายมากก็ได้ แคปซูลที่เราทำเนี่ยมันแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลครับดังที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้กับเรามาตั้งแต่ต้นทีนี้เราเป็นอะไรไปมันก็เกิดขึ้นจากมันมีอะไรทําให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลนะครับแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นอ่ะมันมีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะในการดูแลร,ร่างกายประสิทธิภาพสูงก็เพราะาไม่เลือดขาว คือตัวที่ทําหน้าที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันแล้วมเมเลอดขาวมีจํานวนมากทีเดียว20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ทําหน้าที่ตรงนั้นตลอดเวลาหลายหลายคนพอพูดถึงว่าโอ้ม,มีเมเลอดขาวยเยอะแล้วก็แสดงว่ามเมเลอดขาวมีกําลังมากก็ชนะอะไรทุกอย่างงั้นใช่ไหมจริงจริงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับพอมเมลอดขาวเราปรับระดับภูมิคุ้มกันมันก็มีกลไกการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวทุกเม็ดทําหน้าที่แบบนั้นเพราะในเม็ดเลือดขาวที่กองทัพที่ยิ่งใหญ่2 0 0ห0่นล้านมดห้าหมื่นล้านันล้านเม็ดเนี่ยมันก็แบ่งเ,เป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับทีนี้เม็ดเลือดขาวที่เราทําให้เราเข้าใจกลไกในการทํางานแล้วก็ปรับระดับคุณภาพชีวิตของเราให้กลับสู่ภาวะปกติได้แล้วทําให้เราคุยกับเม็ดเลือดขาวได้ม,ไมีเม็ดเลือดขาวอยู่4ตัวครับทีเฮลป์หนึ่ง ทีเฮลเปอร์สองทีเฮลเปอร์สิบเจ็ดแล้วก็ทีเรกูเอเตอร์เม็ดเลือดขาวสี่ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้าที่โดยตรงไปจัดการกับอาการผิดปกติในร่างกายหรอกรนะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีการแพ้ภูมิตัวเองหรือการติดเชือ้อนะฮะแต่มันจะไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งให้ทําหน้าที่นะครับะะอย่างเช่นกรณีที่เป็นหวัดบ่อยๆนะครับหรือแสบแสบคอเจ็บคอเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ ถ้าหากว่าเรากินแคปซูลของเราแล้วบอกว่าโอเคมันมีความเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยนะครับ,รบมีเพิ่มขึ้น TS1 TS17 ซึ่งเรารู้ว่า2ตัวนี้มันทําให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมาเ,เราบอกว่าเม็ดเลือดขาว TS1 TS17 มันไปฆ่าเชือ้อจริงๆเราไม่ใช่เม็ดเลือดขาว TS1 และ t s 17มันทําหน้าที่เป็นเพียงตัวไปกระตุน้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตไปจัดการกับเชือ้อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ คือเป็นวิธีการธรรมชาติไปใช้กลไกธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้คือคือจากการที่เราเพิ่มความสามารถในของร่างกายในการปกป้องจากการทําลายของสิ่งแปลกปลอมเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกนะครับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและ,ะ <are> มะเร็งมะเร็งพวกนี้เมื่อเราสามารถป้องกันได้อย่างนี้ไวรัส เป็นสิ่งที่เราเจอเจอมีการเปลี่ยนฤดูมันก็จะเจอไวรัสตัวใหม่ใสหน้ากากมาใหม่จําไม่ได้แล้วไม่หวามดมันจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปปรับยาเปลี่ยนไปตามจำนวนเชื้อไวรัสที่มันเข้ามาเราก็เพียงแต่สร้างเม็ดเลือดขาว T S หนึ่ง T S สิบเจ็ดให้มันเยอะเพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชักดีให้มันทำหน้าที่ตลอดเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็แค่นั้นเอง ก็คือร่างกายเราแข็งแรงที่สุดใช่ครับนะฮะที่นี้ทีนี้คุณต้นถ้าบอกแข็งแรงที่สุดแข็งแรงยังไงจริงๆแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของเราน่ะดีที่สุดครับสมดุลที่สุดนะครับนะครับร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับ